ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องโมมี่คำคูณลำเพลิน Official ค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้างานนะคะ ก็มีแต่แฟนเราอ่ะ
งงมาก
ก็ดูสิเขาเรียกเรา โอ้ยตรงนี้มีอะไรกินด้วย
ไปกินกะเหลาไหม ตักข้าวไปกินกะเหลา เอาป่ะเดี๋ยวไปกินข้างนอกด้วย อยากกินข้าว
วันนี้ได้อะไรกินคะ
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพรา
งานอยากจ้าง
งานอยากจ้าง <laughs>
งานอยากจ้างหลักให้พี่น้องได้
อยากจ้างให้มาเบิ่งซื่อๆแหละเนาะแม่
แม่น เบิ่งแต่เสื้อ
สายบันเทิงบ่
สายบันเทิงนี่ล่ะ
กินข้าว
พ่อถ่ายดิถ่ายดิ ถ่ายคลิปเปล่า
มามีอีกหม้อหนึ่งป๊าดพูนพูน เลิศ
ถ่ายที่ไหน
อ่ะ
คือ
เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานเริ่มบุกครัวของ ทีมงานผู้จัดแล้วนะฮะ <laughs> เออ อะไรพาไปดูบรรยากาศด้านนอกก่อนค่ะทุกคน อุ๊ยน่ารักจัง เราต้องออกทางไหนเนี่ย
เอานี่ครับ
ตอนนี้พี่น้องก็เริ่มต่อแถวซื้อบัตรแล้วเด้อค่ะเด้อ นะคะนี่ วันนี้เด็ก60นะคะ ผู้ใหญ่120นะนี่โอ้ นี่บรรยากาศ คนเริ่มมากันแล้วนะคะคนเริ่ม
ต่างคนต่างช่วยกันต่างคนต่างมีค่าตัว พ่อค้าแม่ขายก็มีค่าตัวขายของขายได้ก็เป็นของท่าน สอหอมาทุกอย่างเรียบร้อยปกติก็ได้ค่าแรง ค่าตอบแทน ถ้าทำดีก็
พี่น้องคะ
ติดของ
เริ่มต่อแถวซื้อบัตรกันแล้วค่ะพี่น้อง
ชรบ ชุดรักษาความสงบของหมู่บ้านนี่
บรรยากาศหน้างานก็โอ้ยเยอะแยะค่ะ ของกินของ บ่อึดบ่อยากค่ะจะเป็นปลาหมึกย่างเป็นอะไรย่างแล้วก็มีขายมีจัดจำหน่ายนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดูข้างนอกข้างในกันนะครับตามแผนงานรักษาความสงบเรียบร้อย
เอ อ
ขอเชิญนะครับขอเชิญ นะ
ผลหมากหลากไม้ค่ะพี่น้องค่ะ
ช่วยบริหารจัดการนะครับ
อันนี้
รถจะจอดปิดประตูทางเข้า
ยำตำแซ่บนะ ยำตำแซ่บค่ะยำตำแซ่บค่ะ
ดูแลด้วย ขออภัย
ผมแพ้ป่ะนี่
ไม่วิก
ห้องน้ำห้องส้วมอยู่ข้างในมี
วิกใช่ไหม
ใส่วิก
ห้องน้ำบริการสอง
อันนี้ ซูชิ ไม่มีตังค์ค่ะไม่ได้เอาตังค์มาด้วยค่ะ <laughs> อันนี้ปลาหมึกย่างนะคะอู้ไม้ใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ อ่ะใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็นี้เลยค่ะ ลูกชิ้นแซมนี่เต็มตู้อายาเลยนะคะเจ๊ไก่เจ๊ไก่ อันนี้ส้มตำส้มตำนะคะ นี่อันนี้ไก่ <laughs> อันนี้ไก่ปงไก่ป๊อกอันนี้อกอันนี้ชิ้นอกใช่ไหมมีอกมีน่องมีหลายอย่างนะจ๊ะเนี่ย มาซื้อได้นะคะทางเข้าเลยแหละเดินมานี่เจอเลยสองฝั่งทางมีแต่ของกินนะคะ คนบอกก็หิวและล่ะหลายอย่าง <laughs> เอา
เพชรบ้านแพงค่ะ
<laughs> ซูซี่เพชรบ้านแพงก็มาวันนี้
สวัสดีค่ะมาเหมา
เมื่อคืนเป็นไงบ้างเมื่อคืน
บรอดค่ะ
บ่หรอคือ
มันไม่มีสะดวกในการเดินที่ตม
นอนเมื่อคืนนี่โอ้ย
มันจื้อนี่มินาเขาก็ไม่มาเดิน พี่สันอิงออนแล้วมาบังสันเดินหมดที่เดิน
ไม่บัง
มันบัง
<laughs> ไม่บังไม่บัง
อิงออนขายดีฉันก็เลยขายไม่ค่อยได้
อ๋อ อิงออนขายดีอยู่แต่ว่า
เซลล์เขาสวยไง
คนเพิ่นเข้าใจยาก
เซลล์เขาสวยไงมันก็เลยขายดี
แม่นสวยเหรอ
ท่วมมาเลยทีนี้
ฮะ
ขายสบู่ฝนกระตกว่า
แม่นจะสิได้อาบน้ำเลยฟอกไปพร้อม <laughs> เดี๋ยวนี้ร้านน้ำหอมอีกแล้วเจอกันอีกแล้วนะคะ ร้านคุณแม่คุณแม่ส้มตำ <laughs> โอ้ยหลากหลายป้า อันนี้ร้านอะไรอ่ะขนมบอเออบะเอ๋มณโฑเบื้องขนมเบื้องโบราณน่ากินจังเลยอะค่ะ
ขอชิมดูได้พี่ชิมให้ผมหน่อยไม่ซื้อไม่เป็นไร
พ่อค้าหน้าโอ๊ย
ชิมได้ครับ
พ่อค้าคือรอแท้
แม่ค้าขายยังครับสบู่ที่
วันนี้ไม่สบู่วันนี้โสมโอที <laughs> แต่ละมื้อบ่คือกันแต่ละมื้อ มีหลายสินค้านะ <laughs> นี่โอ้อันนี้เขาถ้าเป็นชิ้นเหรอ
ชิมดูได้นะพี่
ไม่เป็นชิ้นเหรอ แล้วเราจัดใส่กล่องอย่างนี้เหรอ
กล่องละ 13 ชิ้น20 บาทครับ
อ๋อ13 ชิ้น20
ครับ
พ่อค้าให้ชิม
ชิมเลยพี่ชิมเลยไม่เป็นไรชิมให้ผมหน่อย
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้ไส้เค็ม
อันนี้ไส้เค็มค่ะ
ครับ
มาอุดหนุนได้นะคะมาอุดหนุนได้นะคะนี่ พี่พงษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวแคปเบอร์ไว้ก่อนว่า <laughs> เออขนมเบื้องนะคะแต่ก่อนชอบพูดผิดนะขนมเบื้องขนมเบื้องขนมเบื้อง มีไส้เค็มแล้วก็หวานใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีสองอย่าง
แต่เดี๋ยวจะหน่อย FC มาเสียว่าร้านนี่คืออยู่โดนถ้าสิว่าอีกแล้ว
ขอบคุณครับ
<laughs> นี่นะคะน่ากินมากมาซื้อได้นะคะทุกคนกล่องละ20 บาทเอง นะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ฝรั่งแช่อิ่มนะคะ นี่อิ่มตั้งแต่แช่แล้วนะ <laughs> ฝรั่งแช่อิ่ม ไส้กรอกปลาหมึกลูกชิ้นนี้อุ๊ยมาจากเตาแก๊สเพิ่นให้ล่ะเฮ็ดดีดี ลูกชิ้นลูกชิ้น นี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวลำไยสดนะคะ นี่มาสั่งได้เลยผู้ใดย่างเมื่อยๆก็มาซื้อนะคะซื้อน้ำนะคะเดี๋ยวจะซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ อร่อย ขนมอร่อย
ไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นหรอ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวตีน้ำฝน <laughs> อ้าว เมื่อวานไม่ได้เดินมาเลยค่ะ
ขนาดหนูไม่อยากเดินเลยค่ะเบื่อ
ใช่ มันดินเหนียวอะลื่น
แม่ อันนี้ลูกชิ้นลูกชิ้นวันนี้มีน้ำจิ้มแล้วเมื่อวานเอ้ยวันนี้มีลูกชิ้นขึ้นแล้วนะพร้อมขายแล้ว มาซื้อได้เลยเมื่อคืนขายดีไหมคะ ขายดีไหมเมื่อคืน
ไม่เลย
มันแสะเนาะหมู่บ้านนะ คนก็บ่อยากย่าง อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ค้าเป็นคนใจดีนะคะ การเพิ่นให้ซิมสุรานก็สิดีเนาะ <laughs> บ่ต้องกินข้าวนะอิ่มเลย นี่ อันนี้ร้านหมูปิ้งเนื้อปิ้งนะคะ อันนี้เป็นเจ้าประจำเลยที่ซื้อกินตลอดเวลามางาน ถามว่า อันเดี๋ยวก็ซื้อกินแม่นบ่ หนึ่งเลยคือ ไม้ละ20 บาทแต่ว่าได้หมูได้เนื้อหลายหลายพี่น้อง มันราคาลังหม่องบ่ได้เฮาบ่ได้ว่าอันบอกแบบตัวเด้ พี่น้องเบิ่งใหม่นี่ล่ะ อันนี้คือ20นะคะในกล่องมันจะเป็นคือจังเงินบริษัทต้องมาดูจริงๆไม้ใหญ่มากแต่ปกติ20 บาทได้แค่3-4ชิ้นเองนะ อ๋ออันนี้เบาอีหลีนี่
ใหม่ๆเนี่ย
เอาสีใหม่ๆเนี่ยบ่ข้าวจี้เลยข้าวจี้ใหม่นี่ยังใหม่แม่
ข้าวจี้ใหม่
อ๋อข้าวจี้ใหม่โอเค <laughs> นี่มีเนื้อปิ้งพี่น้องกระเบื้องที่ละเนื้อใหม่ละซาว บักใหญ่เอาแม่นใหม่ละซาวอยู่บ่แม่ เฮ้อแม่ใหม่ละซาวบ่น่ะ บางหมองสามตอนซาวเนาะอันป๋าสวัสดีค่ะเห็นมา
ก็ต่อราคาเป็นหยังเนาะ
ไม่ได้เอามาขายนะนี่ ไม่ได้เอามาขายนะเอามาให้ซื้อ
มาเก็บค่ารีวิวอยู่นี่ เก็บค่ารีวิวใหม่เนึง
เอามาให้ซื้อนะ
เออไม่ได้มาขายมาให้ซื้อบ่
เบิ่งหันเฮาถ่ายเบิ่งได้เบิ่งมาหอน
อ่ะฝั่งหนูก็เป็นร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านของเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นมีนาชานมไข่มุกค่ะ ขนมโตเกียวโตเกียว นี่ มีหลายใส่ด้วยจ้ะเด้อ ฝั่งนี้ก็เป็นข้าวจี่เหมือนกันฝั่งหนูเป็นข้าวจี่เหลี่ยมนี่เป็นข้าวจี่กลมนะคะ เออ นี่ ตั๊กแตน ดักแด้นะคะ จิ้งหรีดนะคะ ปลาเข็งค่ะ มีฮอดแจ่ว โอ๊ย นี่ละของแซ่บ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วแม่นบ่ ผู้บ่าว เออ นี่พี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เออ นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่ คำคูณ ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยค่ะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วค่ะ